แล้ว ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าลักษณะของมุมเปิดของเรานั้นแต่ละอันนั้นเนี่ยเราจะเปิดที่แกน x เสมอใช่ไหมลูกดังนั้นวิธีการ ตั้งชื่อหรือการหาค่ามุมนั้น เราก็จะใช้สัญลักษณ์แทนนะคะ เพราะมุมตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น 30 ไม่จำเป็นต้องเป็น 45 แล้วก็ 60 ตามที่เราบอกเป็นมุมกี่องศาก็ได้นะคะ เมื่อเป็นมุมกี่องศาก็ได้ตรงนี้เราก็เลยต้องใช้สัญลักษณ์แทนเชิงมุมว่ามุมอะไรก็ได้กลางเท่าไหร่ก็ได้ แต่มีเงื่อนไขตัวตรงที่ว่าต้องเปิดจากแกน x เสมอนะ และใน quadrant ที่ 1 นั้น ค่ามุมทุกมุมทั้ง 6 มุมของ sin cos tan cosec และ cosec นั้นเป็นบวกเสมอ quadrant ที่ 2 นั้นก็จะมีเชิงมุมที่เป็นบวกอยู่ กี่มุมลูก2มุมคือมุม sin กับ cosec นอกนั้นติดลบหมด quadrant ที่ 3 ก็จะมีเชิงมุมที่เป็นบวกคือ tan กับ cot เท่านั้น และ quadrant ที่ 4 ก็จะเป็นเชิงมุมที่เป็นบวกก็คือ sec โทษที cos กับ sec เท่านั้นนะคะ ก็คือตัวมันเองกับส่วนกลับของมันนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือตัวหนึ่งพอเราได้ตรงนี้แล้วปุ๊บเมื่อกี้ลูกจะสังเกตว่าใน quadrant ที่ 2 ตัวนี้เราเกิดจากเอา 180 ไปลบกับมุมเปิดตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะนพรัตน์ เพราะฉะนั้นในลักษณะของ quadrant ที่ 2 นี้เราก็เลยตั้งชื่อว่า 180 ลบเซตา นะคะข้อมูลตัวนี้เราเรียกมุมเซตาคือเปิดเท่าไหร่ก็ได้ แต่เมื่อกี้ quadrant ที่ 2 มุมเท่ากับฝั่งนี้ โดยการที่เอาตรงเชิงมุมตรงนี้ที่แกน x นะคะ 180 ตั้ง แล้วก็ลบมุมที่เปิดขึ้น เราก็เลยกลายเป็น 180 ลบเซตาชัดเจนไหมลูกก็คือไม่ถึง 180 แน่นอนที่เกิดในของ quadrant ที่ 2 พอ quadrant ที่ 3 ปุ๊บเราทำยังไงนะลูก quadrant ที่ 3 เราก็เอาจากแกนตรงนี้บวกเพิ่มกับเป็นมุมตรงนี้ใช่หรือไม่ เช่นเมื่อกี้ 180 เปิดตรงนี้ 30 แล้วก็เอา 180 บวกกับ 30 เพราะเชิงมุมตรงนี้ของเราก็เลยกลายเป็น 180 องศาบวกกับมุมเซตานั่นเองจำให้ดีนะลูกนะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ในเรื่องของการพิสูจน์ ชัดเจนนะคะ มันมีชื่อมุมแล้วนะ ชื่อของ quadrant แล้วนะพอมาถึง quadrant ที่ 4 เมื่อกี้เราใช้หลักการไงคะเห็นหัวลูกศรใช่ไหมคะหัวลูกศรของเราก็คือ เริ่มต้นจากที่แกนนี้เมื่อกี้0 องศาก็เปิดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งโวกลับมาถึงตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บวิธีการหามุมของเราหลักการง่ายๆก็คือ เอามุมจบคือ 360 องศา ลบกับมุมตรงนี้ที่เปิดจำได้ไหมคะ ที่เมื่อกี้นี้ของเราถ้าเปิดตรงนี้ 30 องศาจะมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ตอบบอกว่ามุม 330 องศานั่นเอง 330 องศาเกิดจาก 360 ลบกับ 30 ดังนั้นตรงนี้ของเราก็เลยกลายเป็น 360 องศาลบเซตาค่ะ อันนี้ ตอนม.4 นะคะ ถ้าเราพูดถึงในลักษณะของเชิงมุมตรงนี้ มุมเซตา quadrant นี้ใช้คำว่า 180 ลบเซตา quadrant นี้ใช้คำว่า 180 บวกเซตาและ quadrant นี้ใช้คำว่า 360 ลบเซตานั่นเอง จำมุมไม่ดีนะลูกนะจำของ quadrant มาให้ดี เอาละทีนี้พอเราได้ตรงนี้แล้ว อันนี้คือของม.4 แล้วก็เพิ่มม.5 ไปเล็กน้อยแล้วนะคะ ของม.5 หรือลักษณะของทั่วไปนั้น เราจะใช้เชิงมุมที่ เป็นสากลมากขึ้น ในเชิงมุมตรงนี้เราจะเรียกว่ามุม Radian เปลี่ยนภาษาเลยนะ เป็นมุม Radian มุม Radian คืออะไรนี่ฟังแล้วแปลกๆนะคะ เชิงมุม Radian ของเรานั้นนะคะ มุม Radian ของเรานั้น มันเป็นลักษณะของการวัดนะคะ วัดอะไร วัดเปลี่ยนชื่อดังนี้นะคะ วัดโดยใช้ อะไรก็ไม่รู้รู้แต่เพียงว่า ถ้ามีมุมตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ ความยาวรัศมีตรงนี้ สมมุติว่ายาว2 เซน สมมตินะคะ แล้วก็วัดความยาวของเส้นรอบวงตรงนี้ได้2 เซน อย่างนี้ เห็นไหมลูก นะคะ วัดความยาวตรงนี้รัศมีได้2 เซนแล้วก็วัดความยาวของเส้นโค้งได้2 เซนเส้นโค้งตรงนี้ก็คือ เวลาเราจะเขียนเราจะต้องเขียนเป็นวงกลมหนึ่งต้องไหมลูกนะคะ2 เซนปุ๊บนั่นแหละมุมตรงนี้ที่เกิดขึ้นตรงนี้ ปุ๊บเนี่ย มุมตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็แสดงว่าความยาวตรงนี้กับตรงนี้ปุ๊บยาวเท่ากัน เราเรียกว่า1 Radian นะคะเราเรียกว่า1 Radian ชัดเจนไหมลูกชัดเจนไหมลูก แต่มักจะนิยมเห็นคำว่าตัวเลขที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือคำว่าพาย นะคะมันก็จะเลยกลายเป็นพาย Radian ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ไล่ไปจนครบจนกระทั่งถึงตรงนี้ปุ๊บ กี่องศาลูก180 องศานะใน180 องศาตรงนี้ไล่มาถึงตรงนี้เลยครับวงกลม ปุ๊บ วงกลมวาดไม่สวยปุ๊บวงกลมตรงนี้ปุ๊บตรงนี้คือ180 องศาของเรา พอวัดแล้วเทียบได้เท่ากับพาย Radian 1พาย Radian นะคะชื่อของเขานะ Radian มันจะเป็นทศนิยมอยู่ทศนิยมไปเรื่อยๆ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  3.14 อะไรประมาณนี้ตัวเลข เราจะสังเกตเห็นว่า ตอนม.4 นั้นนะคะตารางของตรีโกณของเรานั้นใช้ นอกจากองศาแล้วยังมีคำว่า Radian ด้วยจำได้ไหมคะตัวนี้แหละค่ะที่เราจะต้องมาใช้ นะคะตัวนี้ที่เราต้องมาใช้แล้วก็วกไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ 1 รอบ 1 รอบคือ 360 องศา 360 องศาจากตรงนี้ครึ่งหนึ่งคือ 1 พาย ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น 2 พาย Radian นะคะ2พาย Radian สรุปแล้วใน 1 วงกลม 360 องศา มีค่าเท่ากับมุม 2 พาย Radian ตอนนี้ภาษาเปลี่ยนแล้วนะลูกนะ เป็น Radian แล้ว หรือถ้าเราจะเทียบเท่าในลักษณะขององศากับ Radian ลูกสังเกต180 องศาเท่ากับ 1 พาย นะคะ200ไอ้โทษ2พาย Radian มีค่าเท่ากับกี่องศานะลูก 360 องศา ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหมลูกเราก็เอาตัวนี้เป็นหลัก พอเราได้ตัวนี้เป็นหลักปุ๊บเราลองเปรียบเทียบซิแล้ว 30 องศาล่ะ จะเป็นกี่พาย Radian ฮึ เราก็เทียบเลย 180 องศานะคะ มีค่าเท่ากับ 1 พาย Radian ชัดเจนไหมลูก ชัดเจนไหมคะถ้าถามว่าเอาครึ่งเดียวก่อน ตรงแกนก่อน ตรงนี้แกนก่อน 90 องศาตรงแกนก่อนนะคะ 270 นี้จะมีค่าเท่าไหร่ 90 องศาของเราจะมีค่าเท่าไหร่คะ เราไม่รู้ เรารู้แต่เพียงว่าตัวล่างสมัยที่เราเรียนบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็เอา 90 คูณกับอะไร คูณกับตัวแรก แล้วหารด้วยตัวบนถูกต้องไหมลูกหารด้วยตัวล่าง นะคะ 180ชัดเจน ชัดเจนไหมลูก ตัด 90 2 ได้ 180 สรุปคำตอบตรงนี้ของเราข้างบนเหลือพาย มี 1 ด้วย ข้างล่างเหลือ 2 ก็เลยกลายเป็นเศษ1ส่วน2พาย 90 องศาของเราก็ได้1ส่วน2พาย Radian เห็นไหมคะเอาที่แกนนะ ก็คือสรุปแล้วครึ่งหนึ่งตรงนี้1พาย ตรงนี้ก็คือครึ่งพายนั่นเอง ชัด ชัดครึ่งพาย แล้วถ้ามาตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เท่าไหร่ลูก270เราก็ใช้หลักการเช่นเดียวกันคือ180เท่ากับ1พาย แล้วถ้า270ล่ะ270จะมีค่าเท่าไหร่คะ ก็คือ270คูณ1พาย หารด้วย180ชัดเจนไหมลูกชัดเจนไหมคะ เอามุม90ตัดไปเลย9ได้2 9ได้3สรุปเท่าไหร่ลูก3พายส่วน2 Radian โอเคนะเดี๋ยวครูจะมีวิธีการให้ลูกจะมองง่ายๆ เห็นยังคะเราก็ใส่ตรงนี้ พอมาตรงนี้360องศาเท่ากับเท่าไหร่คะ2พาย มันก็จะมองง่ายๆ ทีนี้พอสังเกตตรงนี้แล้วลูกจะสังเกตว่าลักษณะของมุมองศากับมุม Radian สามารถควบคู่กันไปได้ ทีนี้ครูจะมองให้หนูดูง่ายๆนะคะ ตรงนี้คือของเรานั้นพายส่วน2 180หาร2ก็แสดงว่าครึ่งลูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน นะจะได้มองง่ายขึ้นนะคะครึ่งลูก ครึ่งหนึ่งแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน นะคะครึ่งลูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันถ้า1ลูกก็ต้องแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกันถ้าตรงนี้เริ่มต้นที่0ตรงนี้เริ่มต้นที่1ตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่2ตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่3ใช่หรือไม่ ส่วนเท่าไหร่ล่ะเมื่อกี้ครูบอก ครึ่งลูกแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันอันนี้2ส่วน อันนี้ก็2ส่วนอันนี้ก็2ส่วนอันนี้ก็2ส่วนเช่นเดียวกัน ชัดเจนไหมคะมันก็เลยกลายเป็น1ส่วน2พาย2ส่วน2พาย3ส่วน2พายแล้วตรงนี้เราลูก ตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ4ส่วน2พายนั่นเอง ชัดเจนไหมคะอันนี้คือในกรณีที่แบ่งออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน4ส่วนเท่าๆกันกี่องศาลูก90องศา ชัดเจนหรือยังคะเพราะฉะนั้นมุม90องศาของเรานั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของตัวนี้ได้ก็คือส่วน2ได้ก็คือ180แบ่งออกเป็น2เท่าๆกัน อันนี้คือแบ่งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันของครึ่งลูกครึ่งลูกนะลูกเพราะเราจะนับที่180เป็นสำคัญจะได้มองง่ายขึ้น นะคะอันนี้คือเซตของมุม90องศา นะคะทีนี้ของเรามีมุมตั้งเยอะแยะมากมายแต่กองมุมอะไรอีก30ล่ะถ้า30ปุ๊บลูกก็ลองตีเส้นออกมาก่อนตรงนี้คือ180ใช่ไหม30แบ่งได้ออกเป็นกี่ส่วนเท่ากันนะคะ30หาร180ได้เท่าไหร่ลูก6ส่วนเท่ากันถูกต้องไหมลูก ถูกต้องไหมคะ6ส่วนเท่ากันก็แสดงว่าปึ๊บตรงนี้90นะตรงนี้30 3 3ชัดเจนส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3 90แบ่งออกได้3ส่วนตรงนี้ก็ต้องแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่ากัน ชัดชัดไหมลูกครบ180หรือยังครบแล้วตัวนี้เป็นส่วนที่4ตัวนี้เป็นส่วนที่5ตัวนี้เป็นส่วนที่6ชัดเจน ถ้าถาม มุม30องศาก็แสดงว่าเอาแค่ส่วนแรกอันนี้ของมุม30องศานะลูก30องศาเป็นกี่พายคะไม่ต้องสนใจ เราเอา30คูณอะไรลูก คูณ1พายหารด้วย180องศา ชัดเจน พอ180หาร30องศาเทียบเลยค่ะเป็นเท่าไหร่ลูก3ตัดได้ 3 6 18สรุป ไปเทียบเป็น Radian 1ส่วน6พาย Radian นะคะ สรุปมุม30องศา มีค่าเท่ากับ1ส่วน6พาย Radian เห็นยังคะแสดงว่า180องศาถูกแบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกัน นะคะ แบ่งออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันเมื่อเราได้6ส่วนเท่าๆกันแล้วนะคะเราก็แบ่งตามนี้1 2 3 4 5 6อยากจะรู้ว่าอันนี้30องศาเท่ากับตรงนี้ใช่ไหมคะดังนั้นมุมเปิดตรงนี้ก็คือเศษ1ส่วน6พาย นะคะ1ส่วน6พายแล้วมาตรงนี้กี่องศาลูก30บวก30เป็น60องศา ก็เป็นเศษ2ส่วน6พายเท่ากับ60องศาเราจะได้ไม่งงเราเขียนไปเลย ชัดเจนนะคะ แล้วตรงนี้ล่ะลูกตรงนี้90องศาเป๊ะเลยเห็นไหมลูกกี่ส่วน1 2 3 3ส่วนก็เป็น3ส่วน6พาย เท่ากับ90องศา เป๊ะ นะคะพอมาถึงตรงนี้ล่ะไล่ขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะไล่ขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บกี่ส่วนลูก4ส่วนก็เป็น4ส่วน6พาย กี่องศาลูก กี่องศา90บวกอีก30เป็น120องศาถ้ากงงก็คือ120องศา ใส่ได้อย่างนี้ เห็นนะคะพอเริ่มมาจากตรงนี้อีกปุ๊บมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ถึงตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะกี่ส่วนลูก5ส่วนก็จะกลายเป็น5ส่วน6พาย กี่องศาลูก120บวกเพิ่มอีก30เป็น150องศา ชัดเจนนะคะ อันนี้เรากำลังเปรียบเทียบระหว่างมุม Radian กับองศานะลูกจนครบ180องศากี่ส่วนลูก กี่ส่วนลูก6ส่วนเราก็จะเขียนว่า6ส่วน6พาย6ส่วน6พายก็คือ1พายนั่นเองถูกต้องไหมลูกเท่ากับ180องศานั่นเอง ชัดเจนหรือยังคะ เมื่อข้างบนแบ่งออกเป็น6ส่วนข้างล่างก็ถูกแบ่งออกเป็น6ส่วนเช่นเดียวกันลองดูแบ่งนะผมจะเริ่มแบ่งเลยนะวงเงินเขียนคร่าวๆเบาๆ นะคะเบาๆ เนี่ยเดี๋ยวนี้จะสอบเรื่องนี้แหละ นะคะ6แล้วนี่เป็นส่วนที่7เป็นส่วนที่8เป็นส่วนที่9เป็นส่วนที่10ส่วนที่11และส่วนที่12เราก็ใช้หลักการเช่นเดียวกันว่ากี่พาย จาก6พายแล้วก็กลายเป็นกี่พายลูก7พายส่วนเท่าไหร่คะส่วน6ตัวนี้กลายเป็นเท่าไหร่คะ8 พายส่วน6อันนี้เป็นเท่าไหร่คะแกน9พายส่วน6ถูกต้องไหมลูก ตอนนี้เป็นเท่าไหร่คะมาถึงแกนนี้เท่าไหร่ลูก10พายส่วน6ชัดเจนตรงนี้เท่าไหร่ลูก11พายส่วนอะไรลูกส่วน6และตรงแกนตรงนี้เท่าไหร่คะ12พอดีเห็นไหมคะ12 12พายส่วน6เนี่ยคะ12หาร6ได้เท่าไหร่ลูกได้2ก็ลง2พายพอดี เห็นไหมคะทีนี้พอเป็นพายพายปุ๊บให้กี่องศาวะก็บวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เราบวกเพิ่มทีละ30ใช่ไหมลูกจาก180บวกอีก30ได้เท่าไหร่คะวรินทร์180บวกอีก30ได้เท่าไหร่ลูก
210ค่ะ
210องศาถูกต้องค่ะ210องศามีค่าเท่ากับ7ส่วน6พายนั่นเอง นะคะแล้วบวกเพิ่มอีก30ค่ะ บวกเพิ่มอีก30รัติการได้เท่าไหร่ลูก รัติการ บวกเพิ่มอีก30ได้เท่าไหร่ลูก240องศาชัดเจนไหมคะมีค่าเท่ากับ8ส่วน6พาย แล้วมาถึงตรงนี้เห็นตรงนี้ใช่ไหมลูกบวกเพิ่มอีก30เห็นชัดเจนเลยเป็นเท่าไหร่ลูก270องศาเท่ากับ9พายส่วน6หรือ9ส่วน6พาย แล้วมาถึงตรงนี้ที่ตัดตรงนี้เห็นไหมลูก บวกเพิ่มอีก30 270บวกเพิ่มอีก30เป็นเท่าไหร่ลูก300องศาถ้าเราเปรียบเทียบนะตอนนี้เปรียบเทียบองศาอยู่ แล้วตรงนี้บวกเพิ่มอีก30เป็นเท่าไหร่ลูก330องศา ชัดเจนไหมลูกชัดเจนนะคะแล้วตัวสุดท้ายขออนุญาตลบตรงนี้ นะคะตัวสุดท้ายคือเท่าไหร่คะบวกเพิ่มอีก30เป็นเท่าไหร่ลูก อีก30ก็เป็น360องศานั่นเอง หรือมีค่าเท่ากับ2ค่ะ อันนี้จะสังเกตได้ว่า มุมตรงนี้คือมุมที่เราแบ่งทีละนิดนิดนิดระบวกเพิ่มทีละ30องศาดังนั้นมุมตรงนี้ก็คือเป็นรูปของ30องศานะคะ30องศาส่วนด้วย6นอกจากมุมเมื่อกี้แล้วมุม90องศาแล้วนะคะ90องศานะคะรูปนี้ของเรา90องศาก็คือแบ่งออกตามนี้เราก็จะได้ตามนี้ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ0ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ90นะคะตรงนี้90ตรงนี้คือ180ตรงนี้คือ270และตรงนี้อีกทีก็คือ360เหมือนกันเห็นไหมคะ แบ่งออกเป็นส่วนๆแบ่งทีละครึ่งรูป อันนี้ก็คือมุม90อันนี้คือมุม30แต่เมื่อกี้เราเรียนตั้งหลายมุมใช่ไหมลูกมาดูอีกที่มุมอะไรอีกที่เรามาเกี่ยวข้องเมื่อกี้นี้กี่องศา45องศาเอาละนะคุณจะเริ่มปรับเลยนะ45องศาของเราคืออะไรคะ45องศา 45 องศาไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นลากครึ่งหนึ่งก่อนของลูกจำไว้นะลากครึ่งหนึ่งก่อน 45 ก็แสดงว่า 90 ถูกแบ่งออกเป็นอย่างนี้อันนี้ 45 ใช่ไหมนะคะ 45 กับ 45 เป็น 90 ตรงนี้ก็เป็น 45 สมมติตรงนี้ออกนะจะได้เขียนชัดเจนนะคะชุดนี้คือชุดของมุม 45 องศา นะคะ 45 องศาแบ่งออกเป็น4ส่วนก็คือส่วนลูก 4 ส่วน ชัด ชัด4ส่วนนะ4ส่วนถ้าตรงนี้ของเราก็จะเริ่มต้นที่1ส่วน4ส่วนที่1ว่าตัวนี้ก็จะกลายเป็น2ส่วน4ตัวนี้ก็จะกลายเป็น area มาถึงตรงนี้ละกลายเป็น3ส่วน4และตัวนี้ก็มาเป็นพื้นที่ของมันก็เป็น4ส่วน4ใส่อะไรด้วยลูก ใส่พาย เริ่มเป็นพายแล้วเห็นไหมลูก เริ่มเป็นพายแล้วเห็นไหมคะ อยากจะรู้ว่ากี่องศาใช้หลักการเทียบเหมือนเดิมค่ะ45องศานั้นของเราอยากจะรู้ว่ามันมุมเท่าไหร่ก็จะมีค่าเท่ากับ45คูณกับ1พายหารด้วย180นะคะ180เสมอนะลูก180ตัดทอนเลยค่ะ45 1 45 45 4 180ชัดเจนนะคะสรุปมุม45องศาก็คือ1ส่วน4พายอีกทีนะคะ ตรงหรือยังลูก ตรงแล้วนะคะเห็นยังคะสรุปตรงนี้เท่ากับ45องศา นะพอ45องศาแล้วบวกเพิ่มไปอีก45องศาเป็นกี่องศาลูก ตกแกนพอดี90องศาเห็นยังคะตกแกนพอดีเลย บวกอีก45องศาเป็นเท่าไหร่ลูก50บวกอีก45เป็นเท่าไหร่คะ100เท่าไหร่ลูก35องศา เจ็ด เท่ากับ3 4 4พาย และบวกอีก45เป็นเท่าไหร่ลูกบวกอีก45เป็นเท่าไหร่คะ135บวกอีก45เป็น180องศา เราก็จะได้มุม180องศาเท่ากับ4ส่วน4พายหรือ1พายพอดี เห็นไหมคะอันนี้คือมุมเปิดที่45องศานะคะเปลี่ยนเป็น Radian แล้วนะทำนองเดียวกันถ้าจะให้ครบ1หน่วย หรือ1วงกลมของเราก็ข้างล่างก็ต้องแบ่งออกเป็นอีก4ส่วนที่เท่ากัน นี่ส่วนที่4แล้วนะเรียงต่อเลยค่ะส่วนที่เท่าไหร่ลูก5 6 7 8แต่ลูกจะสังเกตเวลาเราแบ่งแต่ละครั้งนั้นเราจะแบ่งทีละครึ่งแล้วก็เอาตัวส่วนนั้นของครึ่งเสมอ นะคะ พอมาถึงแกนตรงนี้ก็หมายความว่าจากตรงนี้ไล่มาถึงตรงนี้ปุ๊บส่วนที่5เป็นเท่าไหร่ลูก5ส่วน เหมือนเดิมส่วน4พาย นะ มาถึงตรงนี้เป็น area ของที่6ก็จะกลายเป็น6ส่วน4พาย ชัดเจนไหมลูก4พายนะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะกลายเป็น7 ส่วน4พาย และมาถึงแกนสุดท้ายก็จะกลายเป็น8ส่วน4พาย เห็นยังคะ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บ ที่เป็นองศานี้มันจะมองง่ายขึ้นทำไงคะเหมือนเดิมบวกเพิ่มไปทีละ45องศา จาก180บวกอีก45ได้เท่าไหร่คะ ปลิตา180บวกอีก45ได้เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่คะปริตา เป็นเท่าไหร่ลูก
225ค่ะ
225องศาถูกต้องค่ะ บวกเพิ่มอีก45ได้เท่าไหร่คะ วิภาวดี บวกเพิ่มอีก45เป็นเท่าไหร่คะ270องศา เข้าใจไหมลูก นะคะบวกเพิ่มอีก45ได้เท่าไหร่คะชินวัตร เท่าไหร่ลูก270บวกอีก45เป็นเท่าไหร่ลูก300
ห้า
315องศา นะคะแล้วพอถึงตัวสุดท้ายบวกเพิ่มอีก45ก็จะกลายเป็น360องศาพอดีเห็นยังคะ อันนี้มุมหลักของเรานะเราเปรียบเทียบได้แล้ววิธีการของเราหลักการง่ายๆก็คือเอาเชิงมุมที่เราแบ่งตัวนี้หารด้วย180เสมอเราก็จะหาค่ามุม Radian ได้แล้ว อันนี้คือกลุ่มของ45องศาทั้งหมดแบ่งออกเป็น4ส่วนเท่ากันนะคะ4ส่วนนะ ต่อไปอีกมุมหนึ่งคือมุมเปิดของเรามุมกี่องศาลูก60องศา เริ่มเลยนะคะครูเริ่มไปแล้วนะคะ60องศาไม่ต้องกังวลค่ะใช้หลักการเหมือนเดิมคือเอาทีละครึ่ง ทีละครึ่งนะลูก60องศา180ถูกแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่ากันคะ3ส่วนเท่ากัน60 60 60เป็น180นะลูก180นะคะ1 2 3อันนี้คือมุม60องศาค่ะ ชัดเจนนะคะ60องศาถ้าจะเทียบว่าเป็นลักษณะของ Radian เราทำอะไรนะลูกทำไงนะคะ60คูณ พายหารด้วย180โอเคไหม หารด้วย180นะคะ6 1 6 6 3 18ก็จะกลายเป็นเศษ1ส่วน3พาย Radian ชัดเห็นยังคะเห็นยังคะสรุปเลยแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันชัดเจนไหม3ส่วนเท่าๆกันเอาละลงเลขเลยค่ะ ลงเลขเลยนะคะจะได้มองง่ายขึ้น ลบตัวนี้หน่อยยาวไป1ตัวนี้มาถึงตัวนี้1ส่วนก็เป็น1ส่วนส่วนเท่าไหร่ลูก3พายค่ะ มีค่าเท่ากับ60องศา นะ บวกเพิ่มอีก60 60บวก60เป็น120กี่ส่วนคะ2ส่วนก็จะเป็น2ส่วน3พายเท่ากับ120องศา โอเค พอมาถึงตรงนี้ค่ะกี่ส่วนคะ3ส่วนเต็มก็เป็น3ส่วน3พายเท่ากับ180องศาโอเคไหมลูก สังเกตนะคะจะเป็นจำนวนเต็มจบค่ะ เราเปรียบเทียบได้แล้วแต่ต้องให้ครบวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะข้างล่างทำไมคะข้างล่างก็ต้องแบ่งออกเป็น3ส่วนที่เท่ากันอีกเหมือนเดิมนะคะเป็นส่วนที่4ส่วนที่5และส่วนที่6นับเหมือนเดิมค่ะ ขาของมันจาก3แล้วก็มาเป็นตรงนี้ตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่คะ กี่ส่วนลูก กี่ส่วนคะ4ส่วนส่วนที่4ก็กลายเป็น4ส่วน3พายดูสังเกตนะตัวส่วนเท่ากันเสมอ เพราะเราแบ่งส่วนให้มันเท่ากัน4ส่วน3พายตรงนี้เท่าไหร่ลูก5ส่วน3พายครับ แล้วตรงนี้ครบวงจรเท่าไหร่ลูก6ส่วน3พาย ชัดเจนไหมคะ เทียบเป็นองศา180อันนี้แบ่งเป็น60ก็เอา60มาบวกเข้า180บวกกับ60ได้เท่าไหร่จ๊ะ240องศา ชัดเจนไหมลูก นะคะ240องศา ลันแล้ว นักเรียนยังได้ยินครูไหมคะ ได้ยินอยู่ไหมคะวลินทร์ได้ยินอยู่
ได้ยิน
โอเค
ค่ะ
เป็น240องศาพอมาถึงส่วนที่5บวกเพิ่มอีก60เป็นกี่องศาลูก300องศาถูกต้องไหมคะและจะมาถึงอันสุดท้ายบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ60ก็เป็นเท่าไหร่คะ360องศานั่นเอง เห็นยังคะมุมเปิดของเราครบแล้ว นะคะมุมเปิดของเราครบแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อมุมเปิดของเราครบแล้วปุ๊บเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงของมุม Radian เป็นองศาได้และองศาก็เป็น Radian ได้เช่นเดียวกัน นะคะเดี๋ยวเราจะสอบนะ อ้าวอันดับแรกครูถามก่อน นะคะถามว่า ถ้าครูต้องการมุม เอา50องศา ถามว่าทำเป็น Radian ได้ไหมคะ ทำเป็นยังไงคะ50 องศาเท่ากับกี่ Radian 50 คูณพายหารด้วย180ชัดเจนเป็นมุม Radian แล้วนะคะกลัวงง10หารก่อนเหลือ5มันไม่ได้ตัดทอนไม่ได้ก็เก็บไว้อย่างนึงกลายเป็น5ส่วน18พายค่ะ หน่วยเป็นอะไรลูก Radian ชัดเจน ชัดเจนนะคะ สรุป ครึ่งหนึ่งแบ่งออกเป็นกี่ส่วน18ส่วน ถ้าทั้งวงกลมแบ่งออกเป็นกี่ส่วน36ส่วน นะคะ36ส่วนชัดเจนเนาะนะคะไล่ไปตรงนี้ นะคะ ชัด ครูต้องการใหม่100 120ค่ะ ต้องการเป็น120องศาแต่จะรู้ว่ากี่ Radian เราก็เอา120คูณกับพายหารด้วย180ชัดเจนไหมลูก ชัดเจนไหมคะอยากจะรู้ว่าเป็น Radian เท่าไหร่ จำนวน10หาร10หมดเหลือ12หารด้วย18เราก็สามารถตอบได้ว่าเป็น12ส่วน18พาย Radian นะคะ12ส่วน18พาย Radian เช่นเดียวกันหรือตัดทอนได้อีกไหมลูก ได้ เอาอะไรตัดได้6ได้6 2 12 6 3 18 Radian พอส่วน3ปุ๊บรู้แล้วมุมกี่องศา60องศาเห็นไหมคะเป็นมุม60องศาเราก็จะหมุนไปหลายรอบนะคะเดี๋ยวเราจะก็เช็คตรงนี้อีกทีนึง นะคะ พอเราได้ตรงนี้ครูขออนุญาตพักสัก5 นาทีอัปโหลดวิดีโอขึ้นก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ